ชุดซ่อมคลัตช์บนนะคะ ตัวนี้ชุดซ่อมคลัตช์บนของ Isuzu นะคะ Isuzu NPR หนึ่งร้อยสิบห้า แรงนะคะ เบอร์ SK แปดหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ขนาด สิบสามทับสิบหก นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาวัดนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ลูกยางนะคะ นี่ตัวนี้เป็นลูกยางกันฝุ่นนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบจุดห้า มิลนะคะ แล้วก็ความยาวนะคะ ความยาวของลูกสูบไปถึงสปริงเราวัดตามยาวแบบนี้เลย โอเคร้อย ร้อยหกมิลนะคะ ชุดซ่อมคลัตช์บนนะคะ NPR หนึ่งร้อยสิบห้า แรงค่ะ